หนังสือก็มีแล้ว โปรแกรมก็มีแล้ว แต่ทำไมยังเริ่มออกแบบไม่ได้สักที สวัสดีค่ะ จอยวิศวกรโยธานะคะ ถ้าจะเริ่มออกแบบนะคะ ความรู้เรามีอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ละส่วนในงานออกแบบไม่ว่าจะเป็นงานโครงหลังคางานพื้นงานคานนะคะ เรามีความรู้เบื้องต้นอยู่แล้ว แต่งานจริงนะคะ แบบที่ทางสถาปัตย์หรือผู้เขียนแบบเขียนมาให้เรามันไม่เป็นดังตัวอย่างละสิคะ มันเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ เดี๋ยวจอยนะคะจะพามาดูงานตัวอย่างที่จอยทำจริงๆ และแบบที่ส่งมาให้จริงๆ เป็นแบบกระดาษนะคะ ไม่ได้มีเป็นแบบไฟล์ แคด หรือไฟล์ SketchUp ใดๆนะคะ เรามาดูว่าเราต้องดูอะไรกันบ้าง แล้วเราจะนำความรู้หรือการวิเคราะห์นั้นมาออกแบบได้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ งานจริงๆแล้วเราจะเริ่มต้นจากงานหลังคาค่ะ อันนี้จะเป็นหลังคานะคะ ถ้าดูจากแปลนนะคะ จะเป็นทรงนะอะไรคะอ่าถ้าเรายังมองไม่ชัดเราก็มาดูนี่เลยค่ะ รูปด้านที่เขามาให้อ่าอันนี้จะเป็นทรงจั่วนะคะ อันนี้จะเป็นทรงจั่วเนาะ คือเราต้องรู้ก่อนว่าหลังคาทรงจั่วเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ หลังคาทรงจั่วประกอบด้วยหนึ่งค่ะ แปค่ะ สองจันทัน สามดั้งนะคะ ดั้งคืออะไรนะคะ บางท่านก็ยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่เห็นหน้างานจริง หรือยังไม่ได้สัมผัสแบบจริงเนาะอ่ะดั้งแล้วมีอะไรอีก มีขื่อรับดั้ง มีอาเส มีอกไก่ ก็จะมีแปนะคะ ในส่วนแปเราก็จะดูทั้งหมดเลยนะคะ ว่าหลังคาอันนี้เป็นหลังคาชนิดอะไรแปแล้วนะคะ เราก็มากำหนดจุดนะคะ จุดที่จะให้เป็นโครงหลังคาเหมือนดังในแบบสถาปัตย์นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ ดั้ง ดั้งก็ต้องอยู่จุดนี้นะคะ ต้องอยู่จุดนี้ แต่บังเอิญว่าจุดที่ดั้งอยู่ดันไม่มีเสา เราก็ต้องออกแบบอะไรคะ ตัวรับดั้งซึ่งเป็นตัวเรียกว่าตัวขื่อนั่นเองนะคะ เป็นขื่อรับดั้งเพื่อที่จะวางนะคะ แล้วก็เอาตั้งนะคะ เอาดั้งตั้งนะคะ เราก็ต้องออกแบบนะคะ ชิ้นนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีอาเสนะคะ อาเสที่รัดรอบนะคะ รัดรอบตัวอาคารนะคะ แล้วก็จะมีอกไก่ อกไก่ซึ่งจะวิ่งอยู่ขนาบกับบนดั้งนะคะ เพื่อที่จะเป็นสะพานให้จันทันพาดนะคะตัวอะไรบ้างนะคะ เรามากำหนดค่ะ กำหนดสิ่งแรกนะคะ ที่งานออกแบบหลังคาเราก็ดูวัสดุหนึ่งดูว่าเรื่องวัสดุน้ำหนักวัสดุสองดูทรงของหลังคาแล้วเราก็มาดูตำแหน่งเสา ของงานหลังคาว่ามีตำแหน่งอะไรบ้าง แล้วดั้งอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดว่าไม่มีเสา เราสามารถใส่ดั้งได้ เราก็ต้องออกแบบตัวขื่อรับดั้งนะคะ แล้วก็ต้องมีตัว อันนี้มีตะเข้รางด้วยนะคะ จะเห็นว่าหลังคาสองชิ้นนี่มันสัมผัสกันอยู่ในระนาบเดียวกัน เราก็เลยต้องมีรางนะคะ ดูได้จากรูปด้านนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นงานหลังคาคร่าวๆที่ต้องกำหนดก่อนที่จะทำการออกแบบเพื่อที่จะให้ทราบว่าน้ำหนักตัวนี้มันจะถ่ายแรงไปทางด้านไหน แล้วตัวนี้รับน้ำหนักอะไรบ้างอ่ะอันนี้เป็นงานหลังคานะคะ ต่อไปถ้าใครสนใจหนังสือนะคะ สามารถที่จะทักจอยมาได้นะคะ ทักจอยมาได้เลยนะคะ ทางข้อความนะคะ หรือทางที่ขึ้นด้านบนนะคะ ที่ขึ้นด้านบนคลิปนี้เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ใครที่ติดตามแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ